จอดข้างทางให้ถ่ายคักๆหรอกพี่น้อง อันนี้มันยังหนาวอยู่เด้เป็นนั่นหิมะน้ำตกลงมาอยู่ พุ่นพวกเจ้าเบิ่งไกลๆนิชาไปก่อนแม่แล้ว พุ่นนิชาไปถ่ายแล้ว พุ่น เสียงน้ำตกจากจากอยู่พี่น้องได้ยินบ่น้ำตกจากจากเลย ภูเขาหิมะเนาะพี่น้องเนาะเขามาจอดให้ถ่ายแล้ว นี่อุ้ยหนาวเด้พี่น้องพูดน้ำตก สิพามานอนกลางเต็นท์จังซี่นะโอ้อีนั่นคือว่าใส่เสียแน่นอนว่าหนาวบ่พี่น้องพุ่นโอ้ยหนาวพี่น้องเห็นบ่พุ่นทางหลังข่อยสิเป็นภูเขาหิมะอยู่ยังบ่ทันได้หมดอยู่พี่น้อง เอาก็ว่าเป็นยายปอนี่ ยังเป็นภูเขาหิมะอยู่เลยข้างหลังเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่อยู่ใกล้ๆเลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวไว้ทางนี้ให้เบิ่งอย่าเพิ่มรำคาญก็เด้อขอถ่ายให้พวกเจ้าเบิ่งถ่ายเก็บไว้เนาะพี่น้องเนาะจักยามใดสิมาอีกนี่มันก็หนาวเนาะพุ่นอีหนึ่งมันนกคือหยังนั่นพุ่นพากันถ่ายรูปอยู่พุ่นพี่น้องจอดถ่ายรูปกันนี่โอ้วิวสวยทางนั้นก็สิเป็นแม่น้ำเนาะพี่น้องเนาะทางหลังก็โอ้ทางหลังก็เป็นสีผาเป็นหิมะคือเก่าแล้วพี่น้องพูนนี่มันก็สิพูนพี่น้องทางหลังเฮาก็เป็นหิมะอ้อมอยู่พูนหิมะเต็มภูเขาอยู่พี่น้องเอ้ยสิพาข่อยมากางเต็นท์นอนสมสินอนได้ล่ะนี่แม่นเฮ็ดหยังล่ะลูกๆอยู่ทางนั้นพุ่นพี่น้องเห็นบ่พุ่นทางหุ่นเนาะพี่น้องเนาะก็สิเป็นแม่น้ำเด้อนั่นอันหิมะไหลลงเพิ่นก็สิไหลลงมาจังซี่ล่ะพี่น้องอืมยายปอพุ่นรถโอ้เขาไปเบิ่งน้ำทางนั้นพี่น้องย่างไปเบิ่งน้ำพระเจ้าไม่ยืนรับบ่นั่นน่ะ อันนี้เขาเจ้าพักข้างทางเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ รถเขาเจ้าก็มานอน นั่งรถมาแต่มื้อเช้าพี่น้องยังบ่ทันได้ฮอดหม้องอยู่ทางเทิงก็เป็นภูเขา อันนี้ก็เขาหินหินเขา ย่างไปเบิ่งนำเขา พุ่นพาย่างไปเบิ่งน้ำตกทางพุ่น นี่สวยงาม พุ่นพี่น้องทางพุ่นก็เป็นภูเขา Hämtar du någonting?
Bilnyckeln i bilen.
Jaha. ลืมกุญแจรถอยู่ในพุ่นพอนะพี่น้อง พุ่น ทางพุ่น พาเจ้าย่างมาเบิ่งเขา เขาสิพา เขาพาไปเบิ่งอัน น้ำตกน้ำก็หนาวหนาวพี่น้องเพราะว่าหิมะมันไหลลงมาเป็นน้ำเนาะ กันแดดออกเพิ่น หิมะไหลบ่ทันได้หมดอยู่ขับรถแต่มื้อเช้าพุ่นบ่ทันได้ ฮอดไสอยู่พี่น้อง ขับรถบ่แม่นว่า เจ็ดแปดชั่วโมงพุ่นบ่มา อืมขับรถเจ็ดแปดชั่วโมงพุ่นมา พุ่นพี่น้อง ทางพุ่นก็เป็นรถว่าง พามาเบิ่ง คุณลูกหลาน ลูกลูกหลานหลาน โอ้ย พูดน้ำใสพี่น้อง น้ำใสเย็น นิโคลาย วินดูบาตา ฮะ วินดูบาตา โอ้ยเยยเยย ยายข่อยเห็นรถคันหนึ่งมันแล่นไปทางพุ่นล่ะ เออพุ่นอ่ะมันอ้อมไปทางพุ่นมันไปได้จังได
Jag har liksom stått hela tiden, men då kommer vi aldrig fram.
อย่ามาถ่ายเห็นไหม
อืม
อืมจับตรงๆนะคะ
อืม
Ja. Jag ser det mer sticker på vägarna än nordmenn.
วางน้ำเย็นเย็นยาย
อืม
พุ่นอ่ะเห็นว่าน้ำแข็ง
อืมเห็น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 
Men som hon sier, ser du de har kört der?
ย่างดีๆเด้
Der, og så opp der borte.
ว่าคนใหญ่แล้วมีน้ำแข็งมาแต่ไสนี่
Fire hjul.
เออ
เราพาลูกรถไปน้ำแข็ง
ย่างดีๆเด้อยายเอ้ย
ได้แล้วค่ะ
Ja. <laughs> Jag hade tagit den vägen.
พูดอ่ะรถมีบ้านพี่น้อง คุณเหรอ เนี่ยมันหัวเราะ
Känns som den behöver lite underhåll den här bron.
ได้
Ja, det ser sånn ut.
เดี๋ยวเนี่ยมัน หัวเราะแม่เฒ่ามันว่า
Ja, några år sedan. Det är inte ditt skattepengar.
แม่เฒ่าเป็นพี่บ้าคือใดบุเนาะ
Nej.
Verkar som ansvar på den.
เชื่อพี่น้อง
Och då tycker jag att han inte ska sponsra någon, för det är inte
พูดน่ะ โอ้ยพูดน่ะรถแล่น
Nej, men det är lite coolt man ser de har kört med bilar här.
ข้ามน้ำไป ก็แม่นอยู่ดอกยาย
ยายยายก็ยื่นมองนี่แล้วก็ยื่นผากผากผากพร้อม
เอาภาคสิเอาภาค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 ไปทางไหน
ข่อยสิเอาเจ้านี่ล่ะเจ้ากับผากไป
โอ้ว่าจังไหนว่าจังไหนว่าจังไหน
เอาคุณน่ะน้ำแข็งมันไหลมาทั้งที่จะกระบอกไปตี้
เจ้าไปยืนอยู่พุ่นมันจะสิเห็น
เออ เจ้าซี่เห็นอยู่ซี่นี่ก่อน
โอ้น้ำ แข็งนี่
Jeg tror det blir kaldt her på natta, vil jeg tro.
เพราะว่าอยู่นี่มันสูง
Det tror jag också. Vi får tälta i bilen.
ของประเทศนอร์เวย์เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ภาคเหนือของ
อืม
Tung emot.
นอร์เวย์
Du kan tälta hela natten så här så man
อย่า อย่าสั่น
เพิ่นอยู่สูงเฮา
fryser.
ขับ
Vaknar upp
Inte skaka.
รถขึ้นมาสูงสูงบัดนี้น้ำแข็งบ่ทันได้
Har du kört en bil där?
ละลาย บัดเพิ่นยามเพิ่นฮ้อนเพิ่นละลายลงมาก็สิเป็นน้ำไหลลงไปจนฮอดภาคใต้จนฮอดเยอรมันพุ่นเด้อพี่น้องพูดน่ะเว้าไปแล้ว
Høyere, da.
อันนี้เฮาสิขี่รถขึ้นไปอีกอยู่เด้สิขึ้นไปนอนเย็นๆแล้วก็ดังไฟพะนะเพิ่นว่า
อันนี้ได้ดังไฟ
เออ
เอาซี่กองดังไฟบ้างนะนี่กองดังไฟ
นั่นเหรอ อันนี้เขาเจ้า เขาเจ้าดังไฟเยอะสิล่ะพี่น้องนี่นี่นี่เขาเจ้าดังไฟหลักไปจี้จี้ปลาหมึกแห้งนะ <laughs> พูดพูดพ่อใหญ่นั่นเราไปเหรอเจ้าฮู้บ่ว่าพ่อใหญ่นั่นเราพาเราพาลูกเราไปฟังพูดไปเอาหิมะแล้วก็ตั้งดอกไม้แล้วก็ย่างมาเรา
อืม บ่แม่นหิ ดอกไม้มันมันมันเกิดในหิมะ
แม่นดอกไม้เกิดในหิมะ
คุณน่ะเบิ่งน้ำน้ำมันไหล
น้ำไหลจวดๆเห็นว่าเขาเจ้าว่าให้เอารถเข้ามาเด้อพี่น้อง
Lite smala vägar.
ฮะ
เขาไปต่อบ่เฮ้ยจังไหน
หืม
พูดทางหลังเขาก็มีได้ยาย
ก็สิต่อต่อเนาะ
เออพูดทางหลังเขาก็มี
Men det gjorde man inte.
อันนี้หลานชายมันสิพายายมาอย่างไหนมันว่ายายว่ามีหิมะบ่นี่มันบ่ยาย
Smila, Nikolai.
นี่ก็ลายส้ม
Prøv å smile, da, ikke vet du.
นี่ก็ลายเลยของงูวะติ๊ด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 เอออืมไป
Det där är för
หุ่นงามเนาะยายเนาะ
Det tror jag också.
เมืองพวกนี้มันสิไปอาบน้ำบ่ พากันลงไปเหรอ
น้ำมันใสน้ำมันเย็นบ่
เย็นบ่
แดกข้านไหม คิมข้านอะไรยังแต่
เย็นบ่
Det är rätt varmt, hoppa i.
เน่ สกอยอ่ะ
Det är jättekallt.
อ๋อ
เย็นแต่ค่ะ มันหนาวนะ พุ่นรถเข้าเจ้ารถว่างมาจอดเนาะพี่น้องเนาะ เอายายมาถ่ายรูปให้ข่อยด้วย